แพทย์พบอาการใหม่โควิด-19 ตาแดงผื่นขึ้นน้ำมูกไหล วัยหนุ่มสาวอาการน้อยไม่มีไข้สธ.แถลงพบอาการใหม่โควิด-19 ตาแดงผื่นขึ้นไม่มีไข้วัยหนุ่มสาวอาการน้อยแต่แพร่เชื้อเร็วเพราะเป็นกลุ่มนักเที่ยวกิจกรรมเยอะ วันนี้ 10 เมษายน นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในคลัสเตอร์สถานบันเทิงตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ว่า ตัวเลขการระบาดถือว่าใกล้เคียงกับการระบาดจากจังหวัดสมุทรสาครช่วงปลายปี 2563 อย่างไรก็ตามอัตราการระบาดแตกต่างกันเนื่องจากสมุทรสาครเกิดในกลุ่มแรงงานต่างด้าว มีการเคลื่อนย้ายไม่รวดเร็วแต่กรณีสถานบันเทิง 95% เป็นคนไทยส่วนใหญ่เป็นวัยหนุ่มสาวอายุ 2023 ปีรักการเที่ยว มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะเมื่อถามถึงการระบาดในไทยขณะนี้เกี่ยวข้องกับสายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดเร็วกว่าปกติ 1.7 เท่าหรือไม่นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าไวรัสที่ระบาดจากสถานบันเทิงเกี่ยวข้องกับสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์ B 1.1.7 ซึ่งการติดเชื้อกระจายอย่างรวดเร็ว นอกจากคนวัยหนุ่มสาวติดเชื้อที่มีกิจกรรมเยอะทำให้แพร่กระจาย สายพันธุ์อังกฤษทำให้กระจายเชื้อมากขึ้น เพราะไปจับเซลล์ร่างกายมนุษย์และปล่อยเชื้อได้เยอะ สายพันธุ์นี้กำเนิดที่อังกฤษซึ่งมีการฉีดของแอสตราเซเนกาอย่างกว้างขวาง เมื่อเทียบประเทศยุโรปอื่นๆฉีดน้อยพบว่าการติดเชื้อของอังกฤษลดลงชัดเจน เป็นหลักฐานว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาป้องกันสายพันธุ์อังกฤษในสถานบันเทิงบ้านเราได้ สายพันธุ์นี้ไม่ได้รุนแรงขึ้นยาและการรักษายังมีประสิทธิภาพ จากการสอบสวนโรคผู้ป่วยพบว่าคืนหนึ่งไปเที่ยว 23 แห่งกลับบ้านต่างจังหวัดก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงในต่างจังหวัดทำให้การระบาดมีความรวดเร็วและก้าวกระโดด โดยการระบาดจะเกิดในนักเที่ยวพนักงาน และแพร่ต่อคนที่บ้านทั้งสามีภรรยาและลูกจากการสังเกตอาการทางคลินิกของผู้ป่วย ส่วนใหญ่เป็นวัยหนุ่มสาวอาการน้อยมากเดิมเราให้คำแนะนำเรื่องไข้ไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส รอบนี้พบอาการเพิ่มเติมหลายรายมีอาการตาแดงน้ำมูกไหลไม่มีไข้บางรายมีผื่นขึ้นดังนั้นหากผู้ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงมีอาการเหล่านี้ขอให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจสอบสำหรับอาการใหม่ตาแดงผื่นขึ้น เป็นอาการของสายพันธุ์อังกฤษนี้หรือไม่ นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าต้องขอตรวจสอบข้อมูลและเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่มีสายพันธุ์นี้ก่อน แต่จากการสอบสวนโรคบางรายมีอาการตาแดงค่อนข้างมาก หลายรายผื่นขึ้น ไม่มีไข้อาการค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบสายพันธุ์เดิม ต้องดูข้อมูลอีกครั้งแต่เอาอาการนี้ไว้ใช้เตือนประชาชนที่ไปสถานบันเทิงได้ หากมีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์โดยด่วน